สวัสดีครับ และนี่คือรายการทำดีรวยได้นะครับ พบกับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานส้มตำครับ แต่ไม่ใช่ส้มตำธรรมดานะครับผมเป็นไอศครีมส้มตำไทยฮะเปิดที่ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับผมอยากรู้มากว่าของคาวกับของหวาน พออยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับหน้าตาของไอศครีมส้มตำไทยของร้าน ICU ไม่ใช่ ICU นะครับ โดยพี่วิทย์เจ้าของร้านวัย 39 ปี เปิดร้านที่ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังมาได้ 1 ปีแล้วครับ เรามาคุยกับพี่วิทย์กันเลยครับ สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับคุณกันครับผมสุวิทย์ลักษวุฒินะครับเจ้าของร้าน ICU ไอศครีมจังหวัดตรังครับผม
อยากให้พี่วิทย์นะครับช่วยเล่าถึงที่มาของร้าน ICU ให้ฟังหน่อยครับ มันเกี่ยวข้องกับ ICU ไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งผมทำงานอยู่ในวงการเครื่องมือผ่าตัดอยู่แล้วแต่ก็ชอบทานไอศครีมอยู่แล้วด้วยนี่ก็เลยอยากนำเสนอความสดชื่นความเป็นไอศครีมเนี่ยครับไปเสิร์ฟกับคุณกับลูกค้าประมาณนี้แหละครับก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น ICU
ร้าน ICU เนี่ยขายอะไรบ้างครับ
ICU ไอศครีมนี่ก็จะเป็นร้านไอศครีมโฮมเมดนะครับซึ่งอยู่ในสวนผลไม้ก็จะนำผลไม้ที่อยู่ในสวนนี่นะครับ30กว่าชนิดมาแปรรูปให้เป็นในรูปของไอศครีมเจลาโต้แล้วก็อยากจะคิดเมนูเพิ่มเติมที่เป็นในส่วนของส้มตำพวกอาหารอีสานอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ในส่วนคาเฟ่ที่เราทำอยู่ก็เลยมองว่าทำไอศครีมรสชาติส้มตำไปเลย
ไอศครีมส้มตำไทยมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับพี่
ครับผมหลักๆมันก็เป็นวัตถุดิบจริงๆที่ใช้ในการทำส้มตำนี่แหละครับมาผสมกับส่วนที่เป็นส่วนผสมของไอศครีมนำมาผสมกันแล้วก็เอามาปั่นเป็นในรูปแบบของไอศครีมเลยครับเป็นเจลาโต้เลย
พี่วิทย์ช่วยบรรยายถึงรสชาติของไอศครีมส้มตำไทยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อย่างที่ว่าครับมันทำจากวัตถุดิบที่ใช้ในการทำส้มตำจริงๆและวัตถุดิบที่ใช้ทำไอศครีมจริงๆมันก็เลยค่อนข้างที่จะเหมือนทางรสชาติส้มตำนี่แหละครับแต่แค่เราเปลี่ยนรูปมันจากของเหลวให้มาเป็นของแข็งในรูปของเป็นไอศครีมซึ่งเราจะทานพร้อมๆกับที่ว่ายังเป็นไอศครีมอยู่หรือจะรอให้มันละลายจนกลายเป็นน้ำส้มตำที่เอาไปคลุกกับส้มตำอยู่มันจะได้ประโยชน์ทั้งสองแบบ
ปกติส้มตำจะมีรสเผ็ดแล้วไอศครีมเนี่ยจะมีรสเผ็ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็มีให้เลือก2ระดับครับคือเผ็ดกลางๆสำหรับเด็กๆก็สามารถทานได้แล้วก็ผมก็ทำอีกสูตรหนึ่งเป็นแบบสำหรับผู้ใหญ่ไปเลยก็อันนี้คือรสจัดเลยครับก็จะมีความจัดทั้งความเปรี้ยวความเผ็ดความเค็มอยู่ในนั้นหมดเลย
ไอศครีมส้มตำไทยขายยังไงครับ เสิร์ฟในรูปแบบไหน
ก็จะมีลูกค้าบางท่านก็จะลองชิมแค่สกู๊ปที่เป็นไอศครีมอย่างเดียวผมก็จะขาย50บาทแต่ถ้าเป็นชุดเล็กที่มาพร้อมกับมะละกอทอดก็จะขาย69บาทครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นเสิร์ฟชุดใหญ่สำหรับมากันหลายๆคนนะครับก็จะมาพร้อมกับจานใหญ่มีมะละกอทอดมีผักสดซึ่งผักก็จะเป็นส่วนผสมของผักส้มตำหมดเลยแล้วก็ตามไปด้วยไอศครีมของเราอีกทีหนึ่ง
แล้วพี่วิทย์มีไอเดียในการทำไอศครีมรสอาหารอีสานแบบอื่นๆอีกไหมครับ
มีครับมีครับตอนนี้ก็กำลังคิดค้นอยู่ครับโดยเฉพาะพวกไอติมลาบไอติมน้ำตกอะไรเงี้ยครับกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำออกมาในรูปรสชาติประมาณไหนให้มันกลมกล่อมออกมาได้ในเป็นไอศครีมที่โอเคทุกคนรับได้
ถ้าคิดแบบไวๆนะครับผมตอนนี้มีส้มตำไทยใช่ไหมครับในอนาคตเนี่ยจะมีแบบส้มตำปูส้มตำปูปลาร้าไหมครับ
น่าจะพอเป็นไปได้ครับแต่เดี๋ยวต้องขอทดลองดูก่อนครับเพราะว่าความเป็นปลาร้านี้อาจจะหนักหน่วงนิดนึงกับเครื่องทำไอศครีมเพราะว่าผมอาจจะต้องล้างเครื่องทำไอศครีมใหม่เยอะอยู่เหมือนกันครับผม
ใครที่อยากไปทานไอศครีมส้มตำไทยที่ร้าน ICU นะครับผมก็สามารถไปชิมกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ กินส้มตำทำเผ็ดน้อย เพราะที่เผ็ดเต็มร้อยคือพี่เอง